สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในช่อง Aon Kit Cat เอฟ ซี พิลิต้านะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ดูแลเด็กกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย แต่ว่าเรามีลูกสองคน อุ้ยลูกหิวนมพอดีเลย เดี๋ยวเราอุ้มลูกคนนี้ก่อนนะ เดี๋ยวชงนมก่อน เดี๋ยวชงนมก่อน เสร็จละ กินนมนะลูก ลูกฉันเลยอ่ะ เอ้ยโอเค ต่อไปอุ้มลูกนี้ อุ๊ย ยังไม่ได้อาบน้ำด้วยเหรอ อุ๊ย ยังไม่ได้กินนมด้วย เดี๋ยวขอชงนมก่อน เสร็จละ โอเค กินนมเลยนะลูก ใครมันร้องไห้วะเนี่ย กินนมนะลูก กินนมนะลูก ไป กินนมลูก ขำจังเลยอ่ะ อุ๊ย อะไรอีกอ่ะ อ๋อ ลูกปวดฉี่เหรอ อ๋อ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวพาลูกไปฉี่ก่อนละกัน โอ้ ลูกตบมือให้เลย ขอบคุณนะ เออ หนูง่วงอะแม่ โอเค เดี๋ยวแม่พาไปนอนนะลูก รอลูก รอแป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวแม่พาไปนอนก่อน นี่เอาผ้าห่มสีชมพูเลยดีกว่า อุ๊ยทำไมลูกทำไมอย่างเงี้ย ตรวจสอบ อ๋อ ลูกยังไม่ได้อาบน้ำ ลืมอีกแล้วอ้ายเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค อาบน้ำก่อน โอเค ลูก โอ๊ย ลูกฉันป่วยอีก งั้นแล้วลูก โอ๊ย ลูกฉันหิวอีก โอ๊ย น่าเบื่อจริง กินกินกิน อ่ะ ดีขึ้นยัง โอเค ดีขึ้นแล้ว โอเค ขี่หลังขี่หลัง เดี๋ยวก็กูแล้วก็อุ้ม อันนี้ เหมือน โอ๊ย โอ๊ยเบื่อฉันเลี้ยงลูกไม่ไหวแล้วนะ โอ๊ย ยังตัวเหม็นอีก เดี๋ยวจะพาไปพาพาเด็กไปอาบน้ำก่อน เสร็จแล้ว โอเค งั้นเราไปโรงพยาบาลกัน เดี๋ยวเราก็ต้องไปส่งน้องอะไรนะ น้องมินดีกว่า โอเค เดี๋ยวทำไมอุ้มไม่ได้อะอุ้ม เออ อย่างนี้แหละ อยากขี่รถอะอยากขี่รถจังเลย มีที่ขี่รถไหม ฉันอยากขี่รถมากๆ มวกมวกโอเค อันนี้แหละ สีชมพู คันสีชมพูเลยใครมัน มันอาจจะไกลหน่อยนะทุกคน อดทนหน่อยนะทุกคน อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะทุกคน ทุกคนต้องดูคลิปให้จบ แล้วจะสนุกนะทุกคน โอเคไหมโอเค งั้นก็ไปต่อ เปิดรถยังไงอะ ป่วยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปบ้านเราดีกว่าขี้เกียจ ย้ายไม่ได้ อุ้ย โอ๊ย หยุดขี่ได้แล้ว ใครขี่ ใครขี่สเก็ตบอร์ด สำคัญหยุดขี่ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ โอ้ยลูกฉันเอ้ย หิวอีกหิวนมอีกเหรอ มันเยอะไปแล้วนะโอ้ยง่วงนอนอีกเหรอเนี่ยอ้าย แม่เหนื่อยแล้วนะลูก เดี๋ยวเอาใครดีเนาะเอานี่กันแล้วกัน ลูกสเก็ตบอร์ดเนี่ย อ่ะลูกเดี๋ยว ใครหิวนมอ่ะ ใครหิวนม ใครหิวนม โอ้ยลูกปวดฉี่อีก โอ้ยฉันต้องไป อีกเนี่ย โอ้ย โอ้ยเสร็จสักทีแต่ลูกฉันก็หิวนมอยู่ดีสินะ ต้องไปชงนมอีกแล้วเนี่ย เสร็จละ กินนม กินนมนะลูก ลืมไปลูกจะเลอลูกจะเลอเดี๋ยวเดี๋ยวเลอก่อน โอเค ต่อไปต่อไปต่อไปน้องน้องมิ่นโอเค ถ้าลูกกินนมเสร็จแล้ว ถ้าลูกกินนมเสร็จแล้วลูกจะเลอ เข้าใจไหมทุกคน กินนมเสร็จลูกจะเลอเลย ฮ่าแต่ตอนนี้ เหนื่อยมากดูแลลูกโคตรเหนื่อยมากต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ